สุดยอดเลยน้องฝ้าย ใครเต็มรูสะดือ สำหรับน้องสาวและน้องฝ้าย ถ้าจะเอาขี้ดินออกจากรูสะดือต้องใช้รถสิบล้อขนเลยทีเดียว
โอ้ยมันจะเยอะอะไรขนาดนั้น
เหมือนปั๊มไม่จ่ายน้ำมันเลยมีสะดุดนิดหน่อย
จ้องหน้าเราทำไม สาวๆพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วขอเอวหน่อยแล้วโชว์เอวหน่อยแล้ว ดีเจนิวโชว์เอวหน่อย ไป เอาให้เหมือนใน เอ็ม วี เลย รอก่อนรอก่อนหายใจทั่วท้อง
เอาให้เหมือนทางอ่างทองนะ
เอาแล้วมึงท่านั้นเหรอ และอย่าลืมนะครับสุดยอดมาตรฐานชั้นนำนะครับในจังหวัดกาญจนบุรีครับบริเวณแอเรียโซนตอนนี้กับการเครื่องเสียงยนต์จากจังหวัดกาญจนบุรี
ฟ้านี่มีเหลี่ยมด้วย
ตูนพี่ถามจริงลูก หนูมันหรือหนูคันครับลูก
อันนี้คือแท็กติกของโคโยตี้ที่ชำนาญงานแล้ว
โอ้ยโป๊กสั่งครับ อะไรนะ โป๊กสั่งนะครับขอมาจากจินแน่ซาวขอกาโวมาจากเลย ฝ้ายจ๋า ถ้าวันพุธนี้เมียพี่ไม่มาพี่จัดหนักให้เลยนะครับ เอาให้สับนะมึงก็กักกูไล่ลุงมึง
สาธุขอให้เมียมา
และกับศูนย์บริการครบวงจรนะครับกับประธานชมรมเครื่องเสียงยนต์จังหวัดกาญจนบุรีครับผมกับก๊อกคายเอ็นนะครับ และรถเครื่องเสียงยนต์ครับแอร์ฟิล์มกรองแสงอุปกรณ์ประดับยนต์ครับติดต่อสอบถามมาได้เลยครับที่คุณวิเกียรตินะครับ แล้วชื่อนี้นี่ต้องช็อกนะครับกับก๊อกคาไฮเอ็น บริการดีมีคุณภาพครับกับราคาที่แสนถูก สวัสดีกับโมโนซาวด้วยโดยสาวทอทศครับผม และถึงวิสุทธ์ซาวซิสเต็มครับตายเซตอัพลักยาซาสรซาสเตชันจัดซาว ตกหล่นใครบอกว่า